สวัสดีครับ ทุกท่านที่ติดตามช่องน้าพลคนเมืองแปดนะครับ การเดินทางของผมมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อยู่ที่อำเภออู่ทอง ตอนนี้ผมอยู่ที่ยอดเขาพระพุทธบาท วัดเขาดีสลักนะครับ วัดเขาดีสลัก เป็น เป็นพุทธสถานที่เก่าแก่นะครับ ผมมาตามหาร่องรอยอารยธรรมทวารวดีนะครับ เมืองอู่ทอง วัดเขาดีสลักที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ บริเวณนั้นจะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ ผมมาที่จังหวัดอู่ทองก็จะต้องตระเวนหาข้อมูลนะครับ ตามโบราณสถานแล้วก็วัดวานะครับ อารามต่างๆ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปที่ตรงรอยพระพุทธบาทตรงนู้นกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวด้วยนะครับ ไม่มีนักท่องเที่ยว เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกัน ก็จะมีทางเดินนะครับ ลงไป สถานที่ที่วัดเขา ทำเอาไว้ได้สะอาดสะอ้านนะครับ ต้นไม้ใบหญ้ารกเขียวครึ้มไปหมดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปที่ลานบริเวณนู้นนะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ ที่วัดเขาดีสลัก เขาจะทำเป็นมณฑป ลักษณะคล้ายๆเหมือนที่วัด วัดพระพุทธบาทที่สระบุรีเลย ที่อำเภอพระพุทธบาทนะครับ นี่ครับ ทำเป็น ศาลา อยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะ รอยพระพุทธบาทก่อน แต่ด้านหน้านี่จะเป็น สักการะนะครับ นี่ครับเป็นอาคาร มุกสวยมากเลยครับ เดี๋ยวเรากราบสักการะรอยพระพุทธบาทตรงนี้ก่อนนะครับ มี ก็เป็นอาคารสวยงามมากเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรากราบสักการะตรงนี้ก่อน ก็กราบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวได้ไปกับสักการะที่องค์พระพุทธรอยพระพุทธบาทด้านหน้ากัน นี่ครับที่มณฑปด้านหลังนู้นครับ ก็เป็นสถานที่เงียบสงบนะครับ เป็น ยอดเขาดีสลักนะครับ นี่ครับ ตัวมณฑป มุมนี้ให้ความรู้สึกเหมือนที่พระพุทธบาทสระบุรีนะครับ อืม สวยงามมากเลย เดี๋ยวดูประตูครับ เข้าได้ทั้ง เข้าได้ทั้งสี่ทางเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าด้านนี้กัน ด้านนี้เป็น มณฑปเขาจะทำเป็นประตูเข้าออกทั้งสี่ด้านนะครับ เหมือนที่ มณฑปพระพุทธบาทสระบุรีเลยครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน เดินมาภายในแล้วนะครับ ก็เป็นอาคาร มณฑปกว้างประมาณสัก สี่เมตร กว้างสี่คูณสี่นะครับ ผมว่าประมาณนั้น นี่ครับรอยพระพุทธบาท เดี๋ยวเราเวียนขวานะครับ นี่รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ เป็นแผ่นศิลาหิน ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย น่าจะประมาณเมตรคูณ ถึงสองเมตรนะครับเนี่ยใกล้เคียงนะครับ นี่ครับ พระพุทธบาท เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ด้านบนก็เป็น เพดานนะครับ เพดานดาว ดาวเพดานข้างบนนะครับ ก็จำลองที่พระพุทธบาทสระบุรีได้สวยงามมาก รอยพระพุทธบาทที่วัดเขาดีสลัก เมืองอู่ทององค์นี้ ประดิษฐานอยู่ในมณฑปบริเวณไหล่เขา สลักจากหินทรายแดงเป็นประติมากรรมแบบนูนต่ำ ไม่ใช่รอยพระพุทธบาทที่สลักเป็นหลุมลึกลงไปแบบรอยเท้ากดประทับ ดังนั้นรอยพระพุทธบาทนี้จึงไม่ได้มีเรื่องราวหรือตำนานว่าด้วยการเสด็จมาประทับของพระพุทธเจ้า แต่เป็นรอยพระพุทธบาทที่สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงองค์พระพุทธเจ้า ซึ่งจัดเป็นอุเทสิกะเจดีย์รูปแบบหนึ่ง สำหรับลวดลายที่ปรากฏบนรอยพระพุทธบาทได้แก่ลายมงคลร้อยแปดประการ ในกรอบวงกลมเต็มฝ่าพระบาท นักวิชาการส่วนใหญ่สันนิษฐานว่าเป็นรอยพระพุทธบาทศิลปะทวารวดีตอนปลายที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะเขมรโบราณ กำหนดอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด แต่มีข้อถกเถียงว่ารูปแบบการสลักลายในกรอบวงกลมเต็มฝ่าพระบาท ชวนให้นึกถึงการจัดวางลายในกรอบตารางของรอยพระพุทธบาทในศิลปะแบบสุโขทัยอยุธยา ซึ่งเมื่อพิจารณาจากระบบการจัดวางลายมงคล รูปแบบของลายในกรอบวงกลม และลายกระหนกที่นิ้วพระบาท เป็นรูปแบบของรอยพระพุทธบาทในศิลปะอยุธยา ซึ่งอาจจะสร้างขึ้นพร้อมกับเจดีย์บนยอดเขาในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ก็เป็นได้ ก็กราบสักการะรอยพระพุทธบาทนะครับ เรียบร้อย ก็เดินออกมาด้านนอกนะครับ มาชมวิวด้านหน้านะครับ ก็เป็นวิวด้านล่างนะครับ ที่เราขับรถขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ ผมขับรถลงมานะถนนน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับ ก็เป็นวิวโดยรอบนะครับ ด้านหน้า งดงามนะครับ ตรงนี้เหมือนพระพุทธบาทที่สระบุรีมากเลย น่าจะจำลองแบบมานะครับ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไป ที่อีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้บริเวณองค์พระพุทธบาทก็จะมีอยู่แค่บริเวณจุดนี้นะครับ ก็มีคนมากราบอยู่นะเนี่ย หน้าเสาร์อาทิตย์น่าจะมีคนพอสมควร การมาที่ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอำเภออู่ทอง ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเดินทางมาที่นี่วัดเขาดีสลัก ได้ยินชื่อมา เหมือนกันนะครับก็เคยได้ยินนะครับที่นี่ แต่ว่าจุดประสงค์ที่ผมจะมาที่นี่อีกที่หนึ่งนะครับก็คือเดี๋ยวจะขึ้นไปที่ เขาเรียกเป็นเป็นเจดีย์เก่านะครับยุคสมัยทวารวดีนะครับที่นี่ก็มี มีเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวกับ ยุคสมัยทวารวดีอยู่ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปอีกทางหนึ่งนะครับ นมัสการพระบรมสารีริกธาตุนะครับพระสังกัจจายจุดชมวิวนะครับ นี่ครับ ที่เราจะต้องขึ้นเดินขึ้นไป โอ้บันไดยาวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบริเวณนี้กัน ก็เดินไต่บันไดขึ้นไปนะครับเขาทำบันไดขั้นๆเอาไว้ขึ้นเขาไป เป็น โบราณสถานอีกที่หนึ่งนะครับของเมืองอู่ทอง จากที่ผมไปสำรวจหลายๆที่มาแล้วนะครับ วันนี้ ก็มาอีกที่หนึ่งครับวัดเขาดีสลัก ในเมืองอู่ทองเนี่ย โบราณ กรมศิลปากรขุดค้นพบ ร่องรอย ศิลปกรรมในยุคทวารวดีเยอะมากนะครับ เรียกได้ว่านับจะว่าเป็นเมืองที่คุณค้นพบโบราณสถานสมัยยุคทวารวดีเนี่ยเยอะที่สุดละ พอๆกับเมืองคูบัวนะครับ นี่ครับข้างหน้ามีองค์พระสังกัจจายอยู่ นี่ครับองค์พระสังกัจจาย ทำเป็นศาลาครอบเอาไว้นะครับ ผมเดินมาคนเดียวนะครับเนี่ย ไม่น่าจะมีใครขึ้นไปกับผม เป็นขั้นบันไดครับผมว่าประมาณสักสองร้อยขั้นเนี่ยมั้ง ร้อยสองร้อยขั้น มาแล้วก็ต้องไปให้ถึงครับ ไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ สูงอยู่นะเนี่ย อากาศดีนะครับไม่ร้อนมาก แต่ว่าเดินขึ้นมานี่ หอบเหมือนกัน จุกหลังนี้ไม่เคยได้ออกกำลังกาย <laughs> แต่เมื่อกี้ผมมานึกว่าฝนจะตก เหนื่อยเหมือนกันนะครับเดินขึ้นมา ประมาณสองร้อยขั้นได้ ตอนนี้ถึงแล้วกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ข้างบนก็เป็นลานหิน นู่นครับ อยู่ด้านบนนู่น เป็น สถูป โบราณนะครับ นับย้อนไปก็ถึงสมัยทวารวดีอยู่นะฮะเนี่ย เดี๋ยวไปดูเขามีประวัติมีอะไรอยู่หรือเปล่า ก็เดินได้เหนื่อยเหมือนกันนะครับ โอ้ถึงแล้ว นี่ครับ องค์ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ฮึบ กว้างประมาณสัก ห้าเมตรนะครับจากมุมนี้ เดี๋ยวเดินดูรอบๆนี่ครับ เป็นสถูปเก่านะครับมี ร่องรอย นี่ครับเป็นอิฐ ผมว่าน่าจะเป็น อิฐเก่า แล้วก็มีการบูรณะซ่อมแซมนะครับกว้างประมาณสัก ห้าเมตรได้ นะครับ แต่องค์สถูปมันน่าจะสูงเป็นสิบเมตรแต่ว่าตอนนี้องค์ปรางไม่เหลือแล้วองค์ระฆังนะครับ นี่ครับ ตัวปรางข้างบน สถูปพังลงมาหมดแล้ว โบราณสถานบนเขาดีสลักหรือวัดเขาดีสลักแห่งนี้กรมศิลปากรสันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์ทรงระฆังปัจจุบันพังทลายเหลือแต่ส่วนฐานรูปแบบศิลปะเป็นเจดีย์ทรงระฆังก่ออิฐสอปูนตั้งอยู่บนลานหินในผังสี่เหลี่ยมจัตุรัส ลานหินนี้ก่อด้วยหินปูนธรรมชาติเพื่อปรับพื้นที่ก่อนการสร้างเจดีย์มีบันไดขนาดใหญ่ทางด้านทิศตะวันออกและบันไดขนาดเล็กทางด้านทิศตะวันตก การปรับพื้นที่ด้วยหินธรรมชาติพบอยู่โดยทั่วไปสำหรับการสร้างศาสนสถานบนภูเขา กำหนดอายุเจดีย์องค์นี้จากรูปแบบของส่วนฐานซึ่งประกอบด้วยฐานบัวคว่ำบัวหงายในผังสี่เหลี่ยมรองรับบัวคว่ำบัวหงายในผังกลมอันเป็นรูปแบบของเจดีย์ทรงระฆังในศิลปะอยุธยาในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง หรือประมาณ สี่ร้อย กว่าปีมาแล้ว อย่างไรก็ตามจากการดำเนินงานของโบราณคดีพบว่าเจดีย์องค์นี้ก่อด้วยอิฐสมัยอยุธยาแทรกด้วยอิฐสมัยทวารวดีเล็กน้อยจึงอาจเป็นไปได้ว่าเดิมเคยเป็นที่ตั้งของเจดีย์สมัยทวารวดี ที่ถูกซ่อมแซมในสมัยอยุธยาจนไม่เหลือรูปแบบดั้งเดิม หรืออาจจะเป็นเจดีย์สมัยอยุธยาที่นำอิฐสมัยทวารวดีจากพื้นที่ใกล้เคียงมาใช้ในการก่อสร้างก็เป็นได้ อันนี้เป็นด้านด้านบนนะครับ ก็เป็นลักษณะผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ดูว่าเป็นผังสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างสักห้าเมตรคูณห้าเมตร ขนาดพระองค์สถูปนะครับ เรียกว่าสถูปดีกว่า เพราะว่าไม่ได้เป็นเจดีย์ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าข้างบนนะองค์ระฆังเนี่ยทลายลงมาหมดแล้วครับ ตรงนี้ก็คือเป็น ผมว่าน่าจะเป็นศิลปะ ร่วมสมัยด้วยนะครับ ตัว ตรงนี้น่าจะมีการสร้างซ้อนทับกันมาหลายยุคหลายสมัยนะครับ ที่เห็นนี่คือองค์ระฆังเนี่ยน่าจะ อาจจะสร้างมายุคสมัยอยุธยาต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็ได้ โดยรอบก็ไม่มีสิ่งก่อสร้างอื่นนะครับ นอกจากองค์สถูปองค์นี้องค์เดียว ก็ไม่เหลือลวดลายอะไรแล้วละครับ ปูนปั้นหรือว่า พวกศิลปะอะไรนะครับ แต่ตอนที่กรมศิลปากรมาบูรณะผมว่าน่าจะเจออยู่นะครับ พวก โบราณวัตถุ พวกพระพิมพ์พระผงอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าตัวองค์ ระฆังนี้ไม่เหลือแล้ว ก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ นี่ผมเดินดูรอบแล้ว ก็เรียบร้อยนะครับ เดิน โดยรอบองค์พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่วัดเขาดีสลักนะครับ วันนี้เดี๋ยวกำลังจะเดินกลับลงไปแล้ว ก็มาตามร่องรอยอารยธรรมทวารวดีนะครับ ที่พอจะสืบค้นหากลับไปได้ แต่ที่นี่ที่วัดเขาดีสลักนี่ผมก็ว่าน่าจะเป็นวัดโบราณเก่าแก่นะครับ เพราะว่า ดูจากลักษณ์ภูมิประเทศแล้วสมัยก่อนเนี่ยคนโบราณเขามักจะสร้าง พวกพุทธสถาน เอาไว้บนยอดเขานะครับ หลายๆที่ที่ผมสังเกตดูนะครับ บ้านเมืองแถบนี้ก็น่าจะมีการ อยู่อาศัยกันมาเป็นพันๆปีแล้วนะครับ น่าจะมีมาก่อนยุคทวารวดีซะด้วยซ้ำ ก็คือยุคก่อนประวัติศาสตร์ช่วงปลายๆนะครับ ก็ เรา มาในเมืองที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับ เมืองโบราณอู่ทอง ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศนะครับ บางจุดเนี่ยมันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นวัดธรรมดาเก่าๆนะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นวัดเก่าเนี่ย มันก็ต้องมี เรื่องราวนะครับ อันไหนที่กรมศิลปากรเขาไปขุดเขาไปตบจดจัด เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ไปขุดค้นเนี่ย ผมก็ พยายามจะตามไปให้ เอาข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แต่ว่ามันคงได้ไม่ทุกจุดแล้วครับ เพราะว่าผมมีเวลาจำกัด ที่นี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ วัดเขาดีสลักที่อำเภออู่ทอง เดินกลับลงมาแล้วนะครับ เดินขึ้นก็เหนื่อยเดินลงก็พอสมควร ผ่านหน้าองค์สังกัจจายแล้ว ด้านหลังนะครับ ก็เป็น สถานที่ที่ผมอยากพามา เที่ยวชมนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ วัดเขาดีสลักนะครับ ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ผมมาแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนได้มาเยี่ยมชมแบบผม ก็ หวังว่าทุกท่านที่ติดตามนะครับ จะชอบการเดินทางของผม เอ่อในทริปนี้นะครับ ที่ผมมาเมืองอู่ทองเนี่ย ผมพยายามจะหาจุดที่ถ่ายทำได้หลายๆจุดนะครับ เก็บรวบรวม แต่ว่าผมอาจจะจัดเป็นซีรีส์นะครับ อาจจะเป็นช่วงยุคของโบราณสถานนะครับ แล้วก็ยุควัด ที่เป็นโบราณสถานที่อยู่ในวัด อย่างเช่นที่วัดเขาดีสลักนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็เป็นวัดเหมือนกัน อยู่ในตัวอำเภอ อู่ทองนี่แหละครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ สำหรับช่วงที่วัดเขาดีสลักก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขับรถออกแล้ว